สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับวันนี้ ช่องอาจารย์หนานต่อย สื่อสร้างสรรค์เพื่อเรียนรู้และแบ่งปันจะพาทุกท่านไปพบกับการให้อาหารสูตรประหยัดต้นทุน แบบชาวบ้านชาวบ้านก็ทำได้ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ครับนี่ก็เป็นต้นถั่วลิสงนะครับที่ผมซื้อมานะครับ ก็เป็นอีกวัตถุดิบหนึ่งที่มีอยู่ในชุมชนท้องถิ่นของเรานะครับซึ่งถั่วลิสงเนี่ยถือว่าเป็น พืชอาหารหยาบของโคกระบือของวัวนะครับที่มีอัตราโปรตีนที่สูงนะครับ ประมาณ20 ถึง 20 ถึง 27 ถึง 30% เหมือนกันนะครับเท่าที่ศึกษามานะครับก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของ ต้น ว่ามีใบ มากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับอัตราโปรตีนก็จะสูงกว่าพวก เปลือกข้าวโพดแล้วก็ฟางนะครับเช้านี้ผมก็จะให้ ใบถั่วลิสงนะครับที่ซื้อมาให้กับ วัวในคอกกิน ในช่วงเช้านี้นะครับ ช่วงเช้าก็จะให้ใบถั่วประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับใบถั่วมีโปรตีนสูงนะครับ ให้ไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับเมื่อเทียบกับการให้ฟางหรือให้เปลือกข้าวโพดนะครับ เช้านี้ก็ ให้ใบถั่วนะครับ ให้ใบถั่วตากแห้งนะครับให้ กินกันนะครับ เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับคอกบ้านๆอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ก็ถือว่าไม่ผอมนะครับมันก็ใช้ได้นะครับนี่วัวตัวผู้นะครับที่ผมบอกว่าเลี้ยงวัวตัวผู้มีกำไรนะครับผมก็มีติดคอกไว้นะครับ เจ้าแลนดิ้งนะครับตัวนี้ก็ กินดีนะครับ วัวเลี้ยงลูกนะครับ นี่เป็นอาหาร อีกมื้อหนึ่งนะครับของ วัวคอกบ้านๆคอกนี้นะครับ เลี้ยงวัวหน้าแล้งก็ต้อง ทำใจนะครับก็ต้องหา อาหารที่ ทั้งมีคุณค่าแล้วก็ประหยัด ต้นทุนนะครับให้กับ คนเลี้ยงนะครับ ครับวันนี้เราก็จะมาเปิดดู ต้นกล้วยหมักนะครับที่ผมทำไว้ ซึ่ง เป็นอาหาร ทดแทน หญ้าสดในหน้าแล้งนะครับผมหมักครบ 5 วันตอนนี้เป็นวันที่ 6 แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ สีสันจะเป็นยังไงแล้ววัวจะกินดีไหมครับเชิญ ติดตามกันต่อไปครับ ครับเมื่อเปิดดูนะครับก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับจะออกสีเหลืองอ่อนๆนะครับก็มีกลิ่นหอมของ กากน้ำตาลกลิ่นหอมของเกลือเหมือนกับ เรา หมัก ผักไว้กินนะครับก็เดี๋ยวเราไป เอาไปให้วัวกันนะครับ ครับด้านหน้าก็จะ สีออกสีเขียวๆอ่อนๆนะครับแต่พอ ด้านในนะครับก็ จะเป็น สีออกเหลืองๆนะครับกลิ่นหอมนะครับหอมมากนะครับ
ครับวัวกินดีนะครับ สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่ากิน น่าจะชอบนะครับเป็นของใหม่ ครับเห็นไหมครับว่าการนำวัตถุดิบใน ท้องถิ่นนะครับมาใช้ก็เกิดประโยชน์ประหยัดค่าใช้จ่ายได้นะครับดีกว่าปล่อยให้วัวไปหากินเองตามธรรมชาตินะครับตามทุ่งนาที่ไม่มีหญ้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลี้ยงแบบนี้ดีกว่านะครับอ้วนกว่าอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้กับสังคมที่ยังต้องการการแบ่งปันครับ สวัสดีครับ